สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำลาบปลาดุกนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีเนื้อปลาดุกย่าง มะม่วง ตะไคร้ซอย ผักชี ต้นหอมซอย พริกป่น ข้าวคั่ว มะนาว ผงนัว และน้ำปลานะคะ ส่วนเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีแครอทแล้วก็แตงกวาค่ะ เราจะมาสับเนื้อปลาดุกเลยนะคะ ปลาดุกย่างที่เราใช้นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกรัมค่ะ เราเอาจะนำมาสับนะคะ ให้ละเอียดค่ะ สับที่นี้ก็ได้นะคะ เราจะสับหรือว่าเราจะหั่นเอาก็ได้นะคะ เราจะสับแบบละเอียดหรือว่าไม่ละเอียดก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เรามาทำลาบปลาดุกกันเลยนะคะ ใส่เนื้อปลาดุกที่เราสับเสร็จแล้วนะคะ ลงไปค่ะ ใส่ตะไคร้ซอยลงไป ยี่สิบสอง กรัมนะคะ ถ้าใครชอบเยอะกว่านี้ก็เพิ่มลงไปอีกได้นะคะ ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วสองช้อนค่ะ ตามด้วยพริกป่นนะคะ ครึ่งช้อนค่ะ ถ้าใครชอบทานเผ็ดนะคะ ก็ใส่เพิ่มลงไปอีกได้นะคะ น้ำปลาครึ่งช้อนนะคะ มะม่วงขูดนะคะ สี่สิบห้ากรัมค่ะ ต้นหอมซอย สิบสาม กรัมนะคะ ผักชีที่เราหั่นนะคะ เจ็ด กรัมค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่ผงนัวลงไปเล็กน้อยนะคะ บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครที่มีพริกแดงสดอยู่นะคะ แล้วก็หั่นพริกแดงใส่ลงไปด้วยได้เลยนะคะ ลาบปลาดุกเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็นำไปจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ลาบปลาดุกเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ